สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรนะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังสือใหม่นะ หนังสือที่เพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้เลย ก็เป็น Yu-Gi-Oh! Card Game Artwork ครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือที่แบบรวบรวมพวก art พวก concept art ของพวกตัวละครในเกมแบบตามธีมอื่นๆนะ แต่ว่าที่เด็ดครับคือมันจะให้ใบนี้มาในเล่มด้วยก็คือเสือนรบนะ เสือรบที่มาแบบเป็น art ของพวกธีมเซโตคีนะครับ ก็เล่มนี้ราคาก็ 4,180 เยนครับ ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,200 1,300 แหละ ก็น่าจะแพงเอาเรื่องนะสำหรับเสือรบใบเดียวนะ แต่ว่าด้วยความที่เราสะสมหนังสือได้ด้วยเพราะว่า art มันน่าจะสวยอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มแกะเลยแล้วกันเนาะ แกะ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 ไม่ออก ออกไหมออกแล้วโอเคเดี๋ยวค่อยๆแกะนะ เพราะตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์นะ ถ้าเกิดเราแกะออกปุ๊บมันจะขาดได้ มาเป็นปก2ชั้นนะ ตาม step ของพวกหนังสือ artwork พวกนี้อยู่แล้วนะ มันก็จะเป็นแบบปกนอก ปกนอกก็เป็นนี้ค่อนข้างสวยงามนะ เป็นแบบกระดาษ art สวยๆเลย แล้วก็ปกติจะเป็นการแบบแนวนอนนะ เปิดมาปุ๊บก็จะเจอเป็นซองนี้ก่อนเลย อันนี้เป็นทีเด็ดนะ ที่เขาซื้อกันคือเจ้าเล่มนี้แหละ เป็นเสือนักรบนะ มีการ์ดอยู่ใบเดียว ก็การ์ดค่อนข้างแพงครับ เขาก็เลยแบบทำเป็นช่องแบบกรีดไปนะ เดี๋ยวเราค่อยดูทีหลัง แล้วก็นี่ครับ อันนี้จะเป็น art ของการ์ดนะ ค่อนข้างสวยนะ เป็นน้องเลกับ เป็นเลกับซีโร่ใช่ไหม roze ก็น่าจะสวยใช้ได้อยู่ อันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวน่าจะเป็นพระเอกนะ ตามหลักก็เป็นพระเอกของไอ้นี่นะของเล่มนี้ แต่ว่าคนเขาสนใจการ์ดมากกว่านะ อันนี้ปกค่อนข้างสวยนะ เพราะว่าเป็นแบบลงสีสวยงาม แล้วก็กระดาษก็แบบเป็นกระดาษ art แบบไฮโซเลย ก็เดี๋ยวค่อยๆดูทีละหน้านะ อะไรก็เป็นแบบพวกการ์ดเกม artwork ครับ เป็นเล่มหน้าปกนะ ไม่ได้ครับ ก็เป็นไอ้นี่เลยนะ เป็นธีมของพวกใครอะไอ้กิชิกิครับ อันนี้เป็นพวกตัวคาเคนนะเมื่อก่อนเลย แล้วก็เป็นพวกไอ้นี่ ไอ้ปาโตเลเมออเซเว่นอะไรเงี้ย เป็นพวก M7 แหละ ถัดมาก็เป็นคนนี้ใคร ไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นพวกกัตต้าครับ เป็นน้องผู้หญิงคนเล็กนะ ถัดมาครับเป็น อันนี้เป็นพวกแก๊งกัตต้าครับ ก็เป็นพวกกับ artwork นะว่าในการ์ดมีตัวอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ ก็พวกนี้ก็ใช้ได้อยู่ ถัดมาก็เป็นคนนี้ใครไม่เคยเห็นเลยฮะ อันนั้นเป็นพวกสเตลล่าไนท์มั้ง อันนี้เป็นพวกเพนดูลัมนะ เหมือนใครจะเคยเห็นหรือเปล่า ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมี อันนี้เป็นนี้ด้วย เป็นพวกโซเดียกนะ วันก่อนก็เพิ่งเจอไปนะ เป็นแบบพวก concept ครับ เพราะมีแบบพวกอาวุธมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นพวกผ้าของนี้บ้างละ ของพวก World Legacy นะ อันนี้เป็นน้องแบบอีฟครับ แล้วก็เป็นพวกนี้เป็นออคัตนะ ตามเนื้อเรื่องครับ แล้วก็ออแม็ก แล้วก็เป็นพวกนี้ด้วย มีนี่ด้วยนะ น่ารักน่ารักนะ เป็น Weathering Painter ครับ ก็เคยทำ deck เอาไว้แล้วนะ ก็แบบน่ารักดีอะไรอย่างนี้ มีพวก art แบบเสริมพิเศษด้วย ก็มีครบทุกตัวนะ มีพวกตัวสายฟ้า มีตัวนี้ แล้วก็ตัวแม่นะ เป็นแบบมูนโบ อันนี้เป็นไอ้นี่ไหมเฟอร์ไฮป่ะที่เคยเล่น น่าจะเป็นเฟอร์ไฮนะ เฟอร์ไฮจริงด้วย แล้วมีตัวไข่ตัวนี้ตัวเก่งเลยเล็ก ถัดมาก็นี่เป็นตัวใหญ่ฮะก็มีแบบรายละเอียดนี่น่ามีพวกการ์ตูนเล็กๆด้วยนะ ถ้าเกิดใครอ่านญี่ปุ่นออกก็ น่าจะพอใช้ได้อยู่อันนี้เป็นธีมหลักของไอ้นี่เลยครับของเล่มนี้นะ เป็นเซโตคิครับน้องเลนะร่าง1ร่าง2อะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกอุปกรณ์ครับเพราะว่าตามธีมมันจะมีพวกแบบอุปกรณ์สวมใส่นู่นนี่นั่น แล้วก็เป็นร่างอื่นๆนะ อันนี้เป็นสีแดงจำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็เป็นชิสกุครับสีฟ้านะ แล้วก็เป็นไฮยาเตะสีเขียว แล้วก็ตัวสีเหลืองนี่จำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกัน อันนี้เป็น roze ครับ roze ก็มีแบบร่างเสื้อเกราะนะ น่ารักสุดๆแต่เสียดายตัวไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แล้วก็เป็นตัวลิงก์2อันนี้ก็เป็นตัวลิงก์4นะ แล้วก็มีพวกไอ้ดาบเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหมือนมีเป็น art ใหม่มาที่เป็นการ์ดจาก art พิเศษนะ เป็นตัวลิงก์4แหละ แต่เป็น alternative art อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นตัวน้องที่เป็นบัสซัมครับ ตัวนี้กับดักไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่า art สวยมากตัวนี้ แล้วนี่เป็นพวกอะไรอะแมทเมกนะแมทเมก แมทเมกนู่นนี่นั่นอ่ะนี่ mage มังกรครับ มีร่างธรรมดาครับ แล้วก็ร่าง mage ร่างมังกรด้วย อันนี้เป็นมังกรแดงนะ มังกรเขียว น่าจะครบทุกตัวนะ อันนี้เป็นตัวเฮาเมดนะครับ แล้วก็มีน้องคนนี้ อันนี้แปลว่าจริงๆเขาตั้งใจจะออกมานะ เป็นร่างแปลงของน้องแชมเบอร์ใช่ไหมตัวนี้ ก็เดี๋ยวมีคนรอดูนะ น่าสนใจว่าเป็นตัวอะไรดี แล้วก็น้องเมย์ครับ น้องตัวสีฟ้า อันนี้เป็นพวก อะไรอะ Last Duel อะครับ ก็ไม่ได้เล่นนะ ก็เลยแบบไม่ได้ดูอะไรเท่าไหร่ ก็มีนู่นนี่นั่นให้ดูนะ มีมังกรด้วย อันนี้เป็นซุดครับ ซุดก็ค่อนข้างเท่นะ เดี๋ยวเหมือนว่าช่วงปลายปีมันจะมีเป็นแบบ โมเดลประกอบมาให้แบบสะสมกันด้วยนะ อันนี้ก็เป็น ไลท์ทวินครับ อันนี้เป็นพวกมี art พิเศษเยอะเลยนะ อันนี้ก็เป็นตัวร่างใหม่ มีการ์ตูนด้วยการ์ตูนสั้นๆ แล้วก็เป็นนี่เทอร์โบซันนี่ครับ2คนนะ ปกติในนี้ไม่ค่อยมีรายละเอียดให้ดูเท่าไหร่นะครับ พอเป็นในนี้ก็ได้เห็นนู่นนี่นั่นมากขึ้น แล้วก็เป็น พวกการ์ตูนสั้นๆนะ อันนี้เป็น อะไรอะไดตอนนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ปกติไม่ค่อยเห็นนะ แล้วนี่ก็พวกหมีนะหมีอวกาศครับหมีอวกาศที่เล่นค่อนข้างยากครับ เล่นยากมากๆ แต่ตัวค่อนข้างเท่นะดูแบบเหมือนเป็นกันดั้มไปเลยไปพวกแบบโคกีอาร์ตอะไรอย่างนี้เท่ๆ อันนี้ก็เป็นพวกยานใหญ่นะ ยานใหญ่ของพวกหมีครับหมีมาเล่นกับพวกไดตอนได้แหละ จริงๆเหมือนในเกมมันจะทำการมาเล่นด้วยกันนะ แต่ว่าเล่นจริงๆมันจะเล่นค่อนข้างลำบากครับ อันนี้ก็เป็นมาสเคลาน่าครับ เป็นร่างปกติใช่ไหมแล้วก็เป็น alternative และอาเทียบ เป็นร่างขี่มอไซค์นะ ถัดมาก็อันนี้ร่างขี่มอไซค์มีมอไซค์ด้วย อะไรอีกอะ อันนี้เหมือนเขาอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะ เป็นแบบน้องมาเคน่ากับไอ้นี่ ไลทวินเมื่อตะกี้ อันนี้เป็น S4 นะครับ S4 ก็เหมือนว่ามีส่วนสำคัญในเนื้อเรื่องหลักนะ แต่ว่า ไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่เพราะ deck ไม่ค่อยเก่งด้วยแหละ deck ไปดูกับกากๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีตัวใหม่คือคนนี้แหละ ที่เป็นแบบ Little Knight อ่ะเก่งมากๆนะ เดี๋ยวน่าจะกำลังเข้าเกมในแบบ ไม่นานนี้แหละ ยังเหลือเยอะเลย อันนี้น่าจะเป็น ด็อกมาติก้าครับนี่เป็นอัลบัสนะอัลบัสกับอิเคเซียครับ อิเคเซียนี่ยิ่งออกยิ่งน่ารักนะ แล้วก็เป็นเฟอร์เดลิสครับคนนี้ อันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะน่าจะเป็นตัวที่แบบอยู่ในเสื้อเกราะอะไรเงี้ยปกติหาดูยากนะจะเห็นอีกทีก็ตอนเป็นไอริสแล้วแต่ว่า ก็ไม่ค่อยได้เห็นชุดนี้อยู่ดี อันนี้ก็พวกเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นตัวร้ายนะตัวร้ายในเนื้อเรื่องของดอกมาติก้าเลย แล้วก็คนนี้น่าเป็นเคมครับเคมร่างก่อนที่จะโดนแบบว่าพวกเดสเปียเอาไปแบบทำให้กลายเป็นคนนี้นะ แล้วก็รัดมาเป็นพวกไทบิเกตเพราะว่าพวกไทบิเกตกับพวกอัลบัสอะเนื้อเรื่องมันจะอยู่ในชุดเดียวกันหมดเลยนะก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาอ่านดูได้เหมือนจะมีคนเคยทำแบบสรุปเอาไว้แหละ ไอ้เฟอร์ริจิตนะเฟอร์ริจิตถอดแว่นแล้วหน้าตาดีใช้ได้เลย แล้วก็เป็น ไอ้นี่พวกตัวของไทบิเกตแหละนู่นนี่นั่นนะ ต่อไปก็เป็นคิดเนี่ยเป็นตัวทีเด็ดเลย แล้วก็เป็นพวกไอ้นี่ด้วยชื่ออะไรนะที่เป็นจรวดอะ จำไม่ได้เลยแฮะ อันนี้ก็เป็นพวก artwork ตัวใหญ่นะ อันนี้เป็นอิเคเซียครับที่หนีออกไปอยู่กับพวกแก๊งเมื่อกี้นะ แล้วก็เป็นนี่เทียบเล่นกับ ไอ้พวกซอโซนะ อันนี้เป็นร่างมังกรครับอันนี้เป็นมังกรของอัลบัตนะนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นคิดร่างใหม่ครับแล้วก็เป็นนี่ไอริสครับก็คือเป็นเฟอร์เดริสเมื่อกี้ครับ แล้วก็เป็นพวกซอโซครับก็ตามเนื้อเรื่องนะก็หนีจากพวกดอมมาติก้าครับมาหาซอโซนะแล้วก็เป็นไอ้นี่เป็นตัวร้ายนะแล้วก็เป็นไอเจครับ ไอเจก็หนีมาช่วยกัน แล้วนี่ก็เป็นพวกไอเดสเปียนะ แล้วก็เป็นพวกมิลเจนะนี่นั่น ก็ค่อนข้างสวยดีนะ นี่คือใครอ๋อไอ้นี่ ไอคิงเลกูรุสนะแล้วมีพวกสไปซ์ด้วยก็เป็นตามเนื้อเรื่องนะเหมือนว่าส่วนใหญ่เล่มพวกนี้มันจะอยู่ในเนื้อเรื่องของพวก arc ที่เป็น อิเคเซียกับอัลบัสเป็นหลักนะนี่คาทิเซียสวยมากนะตัวนี้ สุดยอดไปเลยแต่ว่า art ใหม่ที่ทำเป็นการ์ดแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะตัวนี้สวยดีอยู่แล้ว ถัดมาก็เป็นอันนี้เป็นตัว10ดาวนะ ไอเจด แล้วก็มาก่อนอันนี้เป็นไออัลบาโซอา อันนี้เป็นเฟอร์เดริสล่าสุดท้ายมั้งก่อนที่จะจบเนื้อเรื่อง แล้วก็ อันนี้คือใครเนี่ยไม่เคยเห็นเลยฮะเหมือนจะคุ้นๆอยู่นะเหมือนจะเป็นตัวพิเศษ promo ประจำปีสักอันหนึ่งแหละ อันนี้เป็นพวกโซฟาคอร์ดนะเล่นยากมากเป็น deck Pendulum ก็มีทุกตัวเลยมั้งน่าจะครบๆเลยนะตัวนี้สวยนะแต่ว่า deck เล่นยากมากเลยเคยพยายามดูแล้วเล่นลำบากเหลือเกิน น่าจะครบเลยนะ ไอ้ตัวหัวหน้า ถัดไปก็ หรือว่าคนนี้เป็นคนหัวหน้าไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เป็นพวกแก๊งที่แบบทำมาใหม่นะใน ดู Last Duel โอ้คนนี้ใครโอ้นี่อะไรอ่ะ โอ้โคเท่นึกว่าแวนการ์ดนะตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย อันนี้เป็นพังแล้วพังก็แบบมีพวก ข้างในนะว่าครับชุดอะไรพวกนี้ว่าออกแบบประมาณไหน ก็สวยดีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นตัวใหญ่ แล้วก็เป็นพวกไอ้นี่ด้วย Exosister นะ อันนี้ก็หาดูยากนะที่แบบมีแบบหน้าหลังหน้าหลัง อันนี้เป็น อีลิสมั้ง คนนี้จำชื่อไม่ได้นะ เป็นตัวลากเพื่อนแหละ แล้วก็นี่เป็นไอ้ตัวจั่ว ครบๆนะ แล้วก็มีหมาท่าด้วย แล้วก็เป็นร่างแปลงนะ ร่างแปลงก็เป็น ของอีลิสนะ พวกตัวเอซีดนู่นนี่นั่น รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะสำหรับแต่ละตัว แล้วก็คนนี้ใครเนี่ยไม่เคยเห็นเลย ผมมีตัวไม่เคยเห็นนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ไอ้นี่เนาะของ Exosister ต่อ อันนี้เป็น ไอ้ไดโนโมเฟียนะ จริงๆ ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะออกเป็นตัวผู้หญิงนะซะเยอะเลย แต่ว่าถัดมาปุ๊บดันออกเป็นตัวมังกรเฉยเลย จริงๆมันควรจะเป็นตัวผู้หญิงอย่างเงี้ยหลายๆตัวหรือเปล่านะเพื่อตีมาดูน่าเล่นนะ พอตัวที่2เป็นนี้ปุ๊บก็ ค่อนข้าง หมดหวังแล้วที่ได้เห็นตัวผู้หญิงต่อนะ ออกจะดีไซน์ออกจะสวย เนี่ยพวกตัวเล็กตัวน้อยก็สวยนะ คนนี้ใครเนี่ย ผมไม่เคยเห็นเลยไม่คุ้นเลยฮะ คนนี้ด้วย น่าจะเป็นลาซูเอลนะ คนที่ไม่เคยเห็นน่าจะเป็นลาซูเอลหมดแหละ ก็มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลย แล้วก็นี่อันนี้นี่ที่เด็ดเลยที่เขามาล้อกัน อันนี้เป็นแม่เงินนะ ก็เป็นลาบิลินครับ อันนี้ที่เขาล้อกันอ่ะเนี่ยอันเนี้ย ที่แบบว่าอยู่คนเดียวเงาๆนะ ไม่มีอะไรทำก็นั่งเลียงพงเลียงไพ่อะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกตัวน้องครับ น้องเขียวน้องแดงนะ แล้วก็อันนี้เป็นไอตัวเสื้อเกราะนะที่แบบโดดมาแล้วก็ได้พลังด้วยนะนี่ก็เป็นเชิงเทียนตาม concept art นี่ก็เตาผิงนะนาฬิกา แล้วนี่เป็นเมืองนะเมืองค่อนข้างละเอียดนะ ถ้าใครแบบชอบพวกธีมลาบิลินเนี่ยก็ อันนี้ก็เอาไว้ดูได้นะสวยๆ อันนี้เป็นตัวพ่อบ้านนะพ่อบ้านใหม่สุด อันนี้นี่เท่มาก ปกติจะไม่ค่อยได้เห็นนะ คุริคาราครับ ปกติจะ มีดาบมีมังกรเนี่ยนะแบบอลังการสุดๆ ถ้าเกิดมี alternative art เนี่ยก็น่าสนใจนะ แต่ว่าเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะ คนนี้ไมเซนนะเป็นนินจานะ อันนี้น่าจะเป็นโทบาริ อันนี้มิสึนะ แล้วก็มีเจ้าหมาหมามีหมาตัวใหญ่ด้วย อันนี้เป็นตัวปืนใหญ่นะ แล้วก็กาวิตี้ อันนี้ก็เป็นตัวเสื้อเกราะที่ว่ารีมูฟหรือมั้ง นี่มี art เท่ๆนะ ไมเซนโคตรเท่ตัวนี้ แล้วก็เป็นพวก R8 ครับ อันนี้เป็น Impulse นะ Impulse ก็ ดูในกราฟไม่เท่ขนาดนี้นะ พอแบบมีเสื้อนู่นเสื้อนี่ค่อนข้างเท่เลย อันนี้ก็เป็นไอ้นี่มั้งตัวเสิร์ฟฟิลว่ะ แล้วก็นี้เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีใครใส่นะ แล้วก็หัวจ่ายครับ อันนี้ โห ไม่คุ้นเลยแฮะ แต่ว่าน่าเป็นพวกแก๊ง R8 แหละ สักคนหนึ่งอันนี้ก็เป็นรถถังใหญ่นะ ไอ้ตัวใหม่ตัวนี้โคตรเก่งนะ ตัวที่แบบทำให้ deck R8 นี่เก่งมากๆเลย แล้วก็เป็นไอ้นี่ด้วยเพียวลี่เพียวลี่ ตัวนี้เป็นพิตตี้นะ สีฟ้า แล้วก็มีตัวนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นพวกมิคาโกะนะ ใครชอบมิคาโกะก็ได้เห็นแบบเต็มๆนะ มีแบบหน้าหลังสวยๆนะ แล้วก็เป็นตัวไฟนะ ตัวไฟตัวน้ำ แล้วก็มีแบบร่างโรลีด้วย มีเขียวไหมอ่ะเขียวก็ต้องมีนะ อันนี้เป็นร่าง สุดท้ายมาตัวนี้เหมือนจะ8ดาวมาแต่ว่าไม่ค่อยมีใครใส่นะ มันแบบน่าจะเก่งน้อยกว่าแหละ แล้วก็มีแบบการ์ตูนนู่นนั่น อันนี้ก็เป็น ไอที่เคยเล่นอ่ะที่เป็นพิธีกรรมนะไลโบแมนเซอร์ มีตัวผู้ชายผู้หญิงนะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว ไม่แน่ใจเนื้อเรื่องนะ แล้วก็เป็นไอ้ร่างพิธีกรรม ไอคนนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวใหญ่ อันนี้มีด้วย มีไอ แท็บทิกด้วยแท็บทิก อันนี้เป็นลาเฟเซียนะ แล้วก็เป็นตัวนี้ตัว ลิงอันนี้น้องแมงมุม น้องแมงมุม แล้วก็ คนที่ใครพิงกีคูล่าใช่ไหมน่าจะใช่นะ แล้วก็นี่เป็นตัวลิงที่ปั๊มพลังตัวใหม่ คนนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ อันนี้คือใครอะ โอ้ มีตัวไม่ค่อยคุ้นนะเอ้ยแต่นี้เริ่มคุ้นละ แต่ก็นึกไม่ออกนะ อาจจะเป็น Last Duel แล้ว นี่ก็พวก artwork นู่นนี่นั่นนะ อันนี้เป็น VS นะ VS ก็ อันนี้ชื่ออะไรนะ ลาเซนใช่ปะแล้วก็เป็นแมทเลิฟ มีสลามด้วย แล้วก็ตัวมังกร คุณยนต์มีไหม ไอ้เป็นเจียวหลงนะ คุณยนต์ไม่มีนะ อันนี้เป็นโกตินะ โกตินี่ก็พอเป็น artwork ก็ค่อนข้างเท่นะ ตัวมันก็ค่อนข้างสวยอยู่ละ อันนี้เป็นตัวใหญ่นะ เป็นดิบิยอน อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นพวกอธิบายขั้นตอนนู่นนั่นนะ เป็นพวกแบบ art นู่นนั่นเป็นภาพใหญ่นะ ค่อนข้างสวย นี่ยูเบลนะ ยูเบลกำลังมาเลย เดี๋ยวในเกมมันน่าจะเข้านะ ตอนนี้การ์ดจริงกำลังเป็น meta เลย อันนี้สตาร์ดัสตัวใหม่ ค่อนข้างน่าสงสารนะ ดูไม่ค่อยเก่งไม่รู้ นี่ก็โห เป็นพวก full art นะ สวยๆเลย นี่เป็น Last Duel นะ พวกคนที่ใครเนี่ย น่าเป็น Last Duel ว่ะที่เป็น maximum อะไรเงี้ยที่แบบ3ตัวเป็นแบบ Legion อะไรอย่างงี้ ที่เหลือก็เป็นพวกสารบัญอะไรพวกนี้มั้ง ไม่น่ามีแล้วแหละ ก็สำหรับเล่มหลักก็จะหมดประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทีเด็ดของชุดนี้กันดีกว่า ก็คือ อันนี้นะ เดี๋ยวไปเตรียมกรรไกรเตรียมอะไรแป๊บหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวว่าต่อนะ ได้กรรไกรมาแล้ว อันนี้ก็ด้วยความที่การ์ดมันเป็นใบเทียบ เพราะค่าราคาแพงนะ เขาเลยให้ตัว mark มาแล้ว ก็เดี๋ยวเราตัด ตามรอยเลยแล้วกันเนาะ หวังว่าจะไม่โดนการ์ดนะ แต่ว่าเขาทำ mark มาให้แล้วก็ไม่น่าจะโดนหรือเปล่า ถ้าโดนนี่น่าจะร้องได้เลยนะ เพราะใบนี้แบบ น่าจะแพงมากๆ เห็นเขาขายแยกกันแบบเป็นพันอยู่เหมือนกันนะ ตัดดิชึบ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  ตัดไปจะเจอเลยไหม ตัดไหม แคป โอเค เรียบร้อย ดูการ์ดกันดีกว่า เสียดายนะ เขาน่าจะทำให้แบบเว้นช่องเอาเนี่ยไว้ข้างบนก็ได้ ตัวนี้จะได้เต็มๆนะ ป๊าบ ได้มานะ ก็เป็น เสิร์ชนักรบนะ เสิร์ชนักรบ เสริมรูปใบใหม่เป็น prismatic นะค่อนข้าง สวยงามครับ สวยก็ใบเดิมเยอะนะดูแบบน่าใช้สุดๆไปเลย ก็เดี๋ยวเอามาลองทำเปรียบเทียบดูลงในนี่ก็ได้นะ แบบสวยเลยแหละเป็นแบบไอ้นี่นะ25 ปีด้วยมีปั๊ม25 ปีด้วยนะ ก็เป็น limited แหละเพราะว่ามีแค่แถมมากับหนังสือเท่านั้นนะไม่น่าจะมีเป็น reprint อย่างอื่นแหละ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับหนังสือ Artwork Yugi นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ